ฟักทอง ผักดีๆ สีสวยกับสารพัดประโยชน์ สวัสดีค่ะ พยาบาลจุ๋ม ชาแนล ช่องที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับสุขภาพ พร้อมกับแนวทางในการดำเนินชีวิต วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของผักชนิดหนึ่งนั่นก็คือฟักทองค่ะ ผักพื้นบ้านของไทยที่เป็นซุปเปอร์ฟู้ดอย่างหนึ่งเลยค่ะ มาทำความรู้จักฟักทองกันให้มากขึ้นนะคะ ฟักทองเป็นวัตถุดิบอาหารบ้านๆที่หาได้ง่ายตามท้องตลาด หลายคนไม่ค่อยสนใจ เพราะมองว่าเอาไปทำได้แค่ขนมหวาน หรือทำเมนูข้าวราดแกง แต่แท้ที่จริงแล้ว ฟักทองอยู่ในระดับซุปเปอร์ฟู้ดเลยก็ว่าได้ เพราะอัดแน่นไปด้วยสารอาหารต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นวิตามิน เบต้าแคโรทีน สารต้านอนุมูลอิสระ และใยอาหารที่สำคัญนะคะ ยังมีแคลอรี่ที่ต่ำ การรับประทานฟักทองเป็นประจำ จึงดีต่อสุขภาพร่างกาย ทั้งในแง่รูปร่าง ระบบขับถ่าย ไปจนถึงผิวพรรณ แล้ววันนี้เราจะไปเจาะลึกประโยชน์ของฟักทองที่หลายคนยังอาจจะไม่รู้ ถ้ารู้จะอยากทานขึ้นมาทันทีเลยค่ะ อย่างที่หนึ่งเลยนะคะ ช่วยควบคุมน้ำหนัก แม้ว่าฟักทองจะมีรสชาติหวานตามธรรมชาติ แต่ฟักทองกลับมีพลังงานต่ำมาก เมื่อเทียบกับผักหัวชนิดอื่นๆ โดยในฟักทอง 100 กรัม มีพลังงาน 26 กิโลแคลอรี่เท่านั้นเอง ที่สำคัญยังอุดมไปด้วยไฟเบอร์ชนิดละลายน้ำ การรับประทานฟักทองจึงช่วยให้รู้สึกอิ่มนาน ชะลอการดูดซึมน้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือด ลดอาการหิวบ่อย หรืออยากของหวานระหว่างวันได้ ถ้าใครกำลังควบคุมอาหาร หรืออยู่ในช่วงลดน้ำหนัก ฟักทองถือเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับทานแทนแป้งขัดขาว หรือขนมที่มีน้ำตาลสูงๆ เพราะช่วยให้ร่างกายยังได้สารอาหารครบ โดยไม่ต้องอดค่ะ เรามีฟักทองในตู้เย็นค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำอาหารมื้อกลางวันทานดีกว่านะคะ ประโยชน์อย่างที่สองของฟักทองก็คือ ผิวสวยกระจ่างใสค่ะ อีกหนึ่งประโยชน์เด่นๆของฟักทองก็คือ ช่วยฟื้นฟูผิวให้กระจ่างใสจากภายในสู่ภายนอก เพราะฟักทองอุดมไปด้วยเบต้าแคโรทีน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยในการผลัดเซลล์ผิวเก่า และกระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวใหม่ และเมื่อเข้าสู่ร่างกาย เบต้าแคโรทีนจะถูกเปลี่ยนเป็นวิตามิน A ที่ช่วยปรับสมดุลการทำงานของเซลล์ผิวให้แข็งแรงขึ้น นอกจากนี้นะคะ ฟักทองยังเป็นแหล่งวิตามินซี ซึ่งจำเป็นต่อการสร้างคอลลาเจนในชั้นผิว ช่วยให้ผิวยืดหยุ่น อิ่มฟู และทำหน้าที่ต้านอนุมูลอิสระ ช่วยปกป้องผิวไม่ให้เกิดริ้วรอยก่อนวัยค่ะ ประโยชน์ชนิดที่ 3 ของฟักทองก็คือช่วยชะลอวัย ฟักทองอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ ทั้งเบต้าแคโรทีน วิตามินซี และวิตามินอ e, ีซึ่งสารเหล่านี้ทำหน้าที่ปกป้องเซลล์ผิวจากความเสียหายที่เกิดจากอนุมูลอิสระ อันเป็นต้นตอของริ้วรอย จุดด่างดำ และความหมองคล้ำ ซึ่งล้วนเป็นสาเหตุหลักของความร่วงโรยก่อนวัย โดยวิตามินซีจะช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน ช่วยให้ผิวคงความยืดหยุ่น และอ่อนเยาว์ ส่วนวิตามินอ e ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว ลดการสูญเสียน้ำในชั้นผิว และเสริมเกราะป้องกันผิวให้แข็งแรงค่ะ ประโยชน์ที่ 4 คือเสริมการทำงานของระบบย่อยและขับถ่ายค่ะ ฟักทองมีไฟเบอร์สูง โดยเฉพาะไฟเบอร์ชนิดละลายน้ำ ที่ช่วยเพิ่มมวลของกากอาหารในลำไส้ ทำให้ขับถ่ายง่าย ลดอาการท้องผูก และช่วยให้ระบบลำไส้ทำงานได้ดี นอกจากนี้นะคะ ไฟเบอร์ในฟักทองยังทำหน้าที่เหมือนพรีไบโอติก เป็นอาหารของแบคทีเรียดีในลำไส้ สืบเนื่องจากระบบย่อยที่ดี ไม่เพียงแต่ช่วยให้รู้สึกโล่งสบายท้องเท่านั้นค่ะ แต่ยังทำให้ผิวพรรณดี เพราะเมื่อของเสียในร่างกายถูกกำจัดออก สารพิษก็จะไม่ย้อนกลับไปสะสมในกระแสเลือด แสดงออกผ่านผิวหนังเช่น สิวผดและความหมองคล้ำค่ะ ประโยชน์ชนิดที่ 5 ก็คือการ balance ฮอร์โมนของผู้หญิง ฮอร์โมนสำคัญมากต่อผู้หญิงนะคะ โดยฮอร์โมนไม่ได้มีหน้าที่แค่ควบคุมรอบเดือน หรือระบบเจริญพันธุ์เท่านั้น แต่ฮอร์โมนยังเปรียบเสมือนวงจรของร่างกายที่เมื่อไหร่ก็ตาม หากเสียสมดุลแม้เพียงเล็กน้อย ก็อาจทำให้รู้สึกแปรปรวน เหนื่อยง่าย ตัวบวม อารมณ์เหวี่ยงโดยไม่รู้ตัว ซึ่งจุดนี้เองค่ะ ที่การทานฟักทองจะช่วยได้ เพราะฟักทองสามารถกำจัดฮอร์โมนส่วนเกินโดยเฉพาะเอสโตรเจน ที่หากมีมากเกินไปอาจทำให้รอบเดือนมาไม่เป็นเวลา หรือเกิดอาการ PMS ที่กระทบทั้งผิวและอารมณ์ได้ค่ะ แล้วเรามีเมนูของฟักทองมาฝากกันเล็กๆ น้อยๆนะคะ เมนูแรกก็คือฟักทองนึ่งหรือต้มค่ะ เพียงนำฟักทองไปนึ่งหรือต้มให้สุก และทานแทนข้าวขาว หรือใส่เสริมในสลัดก็ได้ ช่วยให้อิ่มนานไม่อืดท้อง แถมขับถ่ายคล่องค่ะ 2. แกงเลียงฟักทอง เมนูบ้านๆที่อัดแน่นไปด้วยสมุนไพรและผักไทยๆนานาชนิด รวมถึงฟักทองที่ช่วยเพิ่มความหวานแบบธรรมชาติในแกงเลียงค่ะ และ 3. ฟักทองผัดไข่ เมนูที่ใครหลายคนคุ้นเคยกันดี ถ้าอยากทำให้ healthy แนะนำให้ผัดกับน้ำเปล่าค่ะ เติมใบโหระพาเข้าไปด้วยก็จะยิ่งหอมอร่อย พยาบาลจุ๋มขอแถมเมนูที่ 4 ค่ะ ฟักทองอบลมร้อน นำฟักทองมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ และเราใส่เกลือ น้ำมันมะกอก งาขาวนำไปอบที่อุณหภูมิประมาณ 160 องศา 10 นาทีแล้วกลับอีกรอบหนึ่งนะคะ เราจะได้ฟักทองที่หอมหวานมีรสเค็มหน่อยๆ ทานอร่อยมากๆเลยค่ะ ลองไปจัดเมนูฟักทองกันดูนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีของเราค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากพยาบาลจุ๋ม เพราะสุขภาพที่ดีคือความมั่งคั่งที่แท้จริง ใครเห็นคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยแชร์แบ่งปันให้เพื่อนด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ